ฝั่งลูกค้าฝั่ง partner ต่างๆ สามารถติดต่องานได้เลยนะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดให้ว่าให้ติดต่อจากทางไหน ให้ติดต่อทางไหนได้บ้างทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KufKolf Channel ครับ แล้วก็สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการขับ Grab กันทุกคน เราจะไปขับรถข้ามปีกันทุกคน วันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เราจะไม่เครียด เราจะไม่ซีเรียส เราจะไม่รีบ จะไม่เร่งทุกคน เราคิดว่าวันนี้เนี่ยวันสบายๆ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายส่งท้ายปีเก่ากันก่อนทุกคน ก่อนที่จะไปเริ่มขับรถกันในช่วงบ่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง KufKolf กันด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการขับรถในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอไปออกกำลังกายก่อนไปยิมก่อนแล้วอาจจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนิดหน่อยแล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้อึดๆหน่อยเป็นไปได้นะ สองหมื่น สองหมื่น อ่ะ จริงๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ Driver The Series แล้วทุกคน สาม สอง หนึ่ง ก็คือจอดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปยิม พอมันเป็นแบบว่าอ๋อช่วงสิ้นปีเนาะที่จอดรถทุกอย่างก็หาง่ายไปหมดสบายๆชิลๆวันนี้มาที่เอ่อออกกำลังกายที่เซ็นทรัลเวิลด์ออกกำลังกายกันดีกว่าทุกคน ชอบมาเล่นที่นี่นะ เพราะว่าอ๋อวิวค่อนข้างดี ช่วงปีใหม่หลายๆคนก็ตั้งเป้าหมายในเรื่องของการออกกำลังกาย จะทำเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนู่นนั่นนี่ เราก็ ทำตามสิ่งที่เราวางเป้าหมายไว้ในปีนี้ก็คือการออกกำลังกาย แต่ว่าเราก็มาออกกันวันสุดท้ายของปีกันเลยทีเดียวทุกคน มาพร้อมแล้วทุกคนสำหรับการที่จะออกไปขับ Grab วันนี้เอาตรงๆก็จะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของตัวว่าจะต้องได้รายได้เท่าไหร่จะได้ incentive เท่าไหร่จะได้อะไรเท่าไหร่ คือวันนี้จะเป็นการแบบว่ารีวิวขับรถข้ามปีว่าเป็นยังไงกันบ้างคือใจเนี่ยก็ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะว่าอาจจะมีการแบบรถติดในบางสถานที่อย่างเช่นสถานที่ใหญ่แถวแถววันแบงคอกแถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์แถวแถวไอคอนสยามอาจจะหลีกเลี่ยงได้บ้างไม่ได้บ้างก็เดี๋ยวต้องดูต่างกรรมต่างวาระด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามเนาะตอนนี้ก็ประมาณออกบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงเจ็ดนาทีละตั้งใจไว้ว่าจะ ออกไปหาที่เขาดาวดูพลุแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอดูพลุเขาดาวอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะมาขับต่อในช่วงประมาณแบบว่าหลังเที่ยงคืนเนาะก็จะเป็นแบบว่า การรับคนกลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพ เริ่มต้นใหม่ด้วยการแบบว่าสร้างรายได้ตั้งแต่วันแรกของการทำงาน วันแรกของปี วันแรกของการเริ่มต้นใหม่เลยทุกคน เดี๋ยวขอเติมเงินก่อนแป๊บหนึ่งก็ตัว Grab เนี่ยจะต้องมีการ top up เงินเข้าไปในระบบด้วยอ๋อขอดู incentive นิดนึงนะทุกคนนะ สูงสุด เจ็ดพัน ทุกคนสูงสุด เจ็ดพัน อ๋อมันเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาถึง หนึ่ง มกรามันควบ สอง วันไปเลยทุกคน step ขั้นต่ำเนี่ยมันก็แบบว่า เก้าสิบห้า เลยเม็ดแรก เออ แล้วก็เดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศการขับรถมาว่าให้วันนี้อาจจะเก็บมานิดๆหน่อยๆแล้วก็บรรยากาศการเขาดาวถ้าเป็นไปได้นะทุกคนหรือว่าอาจจะได้เขาดาวในรถกับผู้โดยสารก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นยังไงนะ วันนี้จะไม่แบบว่าซีเรียสมากแล้วก็จะไม่รีบเร่งจนเกินไปทุกคน เอาให้แบบว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพ เพราะว่าคิดว่าโซนอื่นๆนะส่วนใหญ่รถไม่ค่อยติด น่าจะติดในเฉพาะบางจุด อันนี้คือมารอลูกค้า เออ ลูกค้ามีลูกค้ากดไปแถวเดอะมอลล์ท่าพระทุกคน คือแดดแบบนี้เลยทุกคน อื้อหือ รับพลังกันเลยทุกคน อ่า ทุกคนก็ประมาณสี่โมงครึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการพักเป็นที่เรียบร้อยจะมาเข้าห้องน้ำหาอะไรรองท้อง เพิ่งจะได้สี่เที่ยวทุกคน แล้วก็เป็นเที่ยวไม่ยาวไม่สั้น เราเจอลูกค้าคนนึงแหละ ก็คือจะไปไอคอนสยาม ตกลงกับเขาเลยตั้งแต่แรกว่า โอเคเราจะไม่ได้เข้าไปส่งข้างในนะ เราจะส่งข้างนอก แต่ว่าเราจะไปส่งให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะไปได้ เติมหน้าเติมตาซะหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีใช่ไหมทุกคน เป็นวันสิ้นปี ให้ดูหน้ามีชีวิตชีวา ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย เป็นสีชมพูอ่อนๆ ผู้ชายใช้ได้สุขภาพดี อันนี้จะเป็นอันนี้ทุกคน พี เอช Balm ของทาง Moleculogy จบไปเลยในอันเดียว ไม่ต้องพกลิปมันแล้ว เพราะว่าอันนี้ทาเป็นลิปมันได้เลย เออ แล้วก็มีสีชมพูอ่อนๆนิดหน่อยนี่ ดูกำลังแบบธรรมชาติ ดูกำลังเออเออออออ่ะ มาเล่าต่อก็คือเราอะไปถึงเอ่อคุยตกลงกับลูกค้าใช่ไหมเรื่องที่จะไปไอคอนสยามว่าเราอ่ะจะไม่เข้าไปส่งลูกค้าอ่าลูกค้าก็โอเค เพราะว่าลูกค้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้เนาะเพราะว่าจริงๆตัวลูกค้าเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะไปดูคอนเสิร์ตลิซ่าเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าเราอ่ะเปิดแผนที่เทียบกันตลอดใช่ไหมระหว่าง Grab กับ Google Map เพราะว่าของทาง Grab อ่ะจะให้วนลอดเอ่อวนทางโค้งใช่ไหมแล้วก็วิ่งผ่านเส้นเจริญนคร ซึ่งรถติดตั้งแต่ยังไม่ถึงโค้งเลยทุกคน แต่ดีนะเราอ่ะเลือกที่จะเชื่อทางของ Google ก็คือตรงไปแล้วไปกลับรถแล้วก็เข้าซอยเล็กๆ แล้วก็ไปทะลุออกอีกฝั่งหนึ่งลูกค้าเดินใกล้มากแค่สามร้อยเมตรเองทุกคน จากไฟแดงอยู่ตรงข้ามโรงแรมฮิลตันโอเคมากโอเคมากๆ ก็คือสิ่งที่คิดว่าไม่อยากจะไปก็คือในโซนของไอคอนสยามโซนของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ของวันแบงคอกคิดว่ายังไงก็หนีไม่พ้น แต่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการยังไงว่ารวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คืออาจจะต้องตกลงกับลูกค้าก่อนถ้าใครโอเคไม่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะยังไง อ๋อขณะนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากันที่วัดอรุณเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะไปรอดูอ๋อพลุแล้วก็เขาดาวคือวันนี้หลักๆเนี่ยที่ขับไปทั้งหมดเออมันจะมีติดเฉพาะบางจุดก็คือจุดหลักๆอย่างเช่นไอคอนสยามอ๋อเอเชียทีคหรือว่าแถวเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นจุดหลักๆที่คนเขาไปกันนั่นแหละแต่คือวันนี้ได้ไปไอคอนสยามแบบเยอะมากแต่ว่าเราอะตกลงกับลูกค้าไว้ทุกคนเลยว่าถ้าเออเราจะไปถึงให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ส่วนใหญ่อะทุกคนจะได้เดินประมาณห้าร้อยเมตรจากที่เอ่อกดดูเนาะตอนส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเราว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากแล้วลูกค้าโอเคทุกคนเลยเพราะว่าลูกค้าเข้าใจแล้วก็บางคนแบบว่ารีบด้วยฉะนั้นเขาก็เอ่อเต็มใจที่จะเดินขับไปทั้งหมดวันนี้อ่ะก็คือประมาณสิบสองเที่ยวได้มาประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทเราไม่ได้รับงานเยอะเหมือนกันก็คือที่หนึ่งที่ที่เราไม่รับงานเลยก็คือไปเอเชียทีคทุกคนเพราะว่าเอเชียทีคอ่ะอ๋อถนนค่อนข้างเล็กไปจากฝั่งไหนก็ติดอย่างไอคอนสยามเนี่ยมันจะมี สามสี่ เส้นที่สามารถแบบว่าเลาะเลาะเลาะหรือว่าทะลุกันได้แต่ว่าทางเอเชียทีคอ่ะ มันมีเส้นเดียวเลยทุกคนถนนมันมีแค่เส้นเดียวที่จะต้องไปถึงแม้ว่ามันจะเสียคะแนนการรับงานหรืออะไรต่างๆแต่ว่าเราว่าอืมไม่เป็นไรแต่เราค่อยไปหางานส่วนอื่นมาเติมในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่มันขาดได้เพชรมาทั้งหมดเนี่ยแปดสิบเอ็ดเม็ดแล้ววันนี้นะแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยสกอร์ขั้นแรกเนี่ยจะต้องให้ได้เก้าสิบห้าซึ่งอ๋อก็อีกไม่ไม่ยากก็อ๋อเดี๋ยวดูพลุเสร็จเขาดาวเสร็จก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะขับหรือว่าไม่ขับดีเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อยมากแล้วก็รถน่าจะติดมากเพราะว่าอันนี้เนี่ยเรามาใช้เวลาในการขับรถเนี่ยแถววัดอรุณเนี่ยหาที่จอดเนี่ยครึ่งชั่วโมงเลยไม่มีที่จอดเลยไม่มีที่จอดรถเลยก็คือตอนเนี้ยหนึ่งกิโลทุกคนก็คือเนี่ยคือใกล้ที่สุดเท่าที่หาได้และโหดมากวันนี้อืมก็เลยคิดว่าตอนที่แบบหลังเลิกเลิกแล้วเนี่ยคือคิดว่ารถน่าจะเยอะมหาศาลแล้วก็เลยคิดว่าอืมถ้าเป็นไปได้อาจจะขับนะแต่ว่าจะตั้ง destination กลับบ้านไปเลยเออก็คือไปไปไปทางเดียวกันกับที่เรากลับบ้านเลยอ๋อในส่วนที่มันขาดเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้ดีกว่าทุกคนก็ตัดสินใจ อ๋อกดมอไซค์เลยทุกคนเดี๋ยวค่อยเดินตอนขากลับเพราะว่าขากลับคิดว่าน่าจะเรียกยาก ขนาดมอไซค์ยังเรียกยากเลยทุกคนไม่ต้องคิดถึงตอนแบบว่าออกแล้วก็รถเยอะเลยอะคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่คนกำลังต้องการรถเยอะอะไม่แปลกใจหรอกที่ว่ามันจะแบบว่า ไม่ยาก เพราะว่าตอนที่เราขับอะเราก็ไม่ค่อยรับงานนะที่ที่เรารู้ว่ามันไปยากอย่างเช่นเอเชียทีคอย่างที่บอกไปเนาะหูยได้รถแล้วทุกคนดีใจมาก ขอบคุณพี่เขามากๆนะค่ารถมันแค่ยี่สิบหกบาทปกติอะเราจะให้ทิปอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบถึงยี่สิบใช่ไหมถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณห้าบาทถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะทุกคนแต่ว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินมันอาจจะแบบไม่คุ้มแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ของขวัญปีใหม่เขาด้วยดีกว่าด้วยการให้ทิปเดี๋ยวอาจจะให้เยอะกว่าปกติ พี เอช Balm ยังอยู่เลยทุกคน หูติดแน่นทนนานมาก ทาตั้งแต่บ่าย เป็นชมพูแบบอ่อนๆระเรื่อระเรื่อเอ้ย ถึงยัง ไอพี่เขามาถึงแล้วทุกคน จะถึงแล้ว อีกประมาณ อ๋อ นี่ไง ได้กี่เที่ยวแล้วพี่ ฮะ เยอะแล้วใช่ไหม เออ ผมก็ขับเหมือนกัน แต่ว่าขับรถยนต์ แล้วรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวละ เหนื่อย คิดว่าเดี๋ยวดูพลุเสร็จก็ไม่ขับต่อแล้วแบบ เพราะว่ารถอ่ะติดแบบเป็นกิโลเลยอ่ะ พี่ขับสองวันเลยป่ะ ถึงวันที่หนึ่งเลยป่ะ มันมี incentive เยอะนะวันเนี้ยใช่ป่ะ เออ อดทนเนี่ยแหละ ช่วงเทศกาลแล้วก็รถไม่ค่อยติดแล้วคนใช้งานเยอะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปพักหลังแบบ เออ อดทนไปอีกแค่สองวันสองวันก็โอเคแล้ว เนี่ยรถติดแบบนี้เลยอะ แล้วก็แบบเดี๋ยวถนนทั้งสองฝั่งอ่ะ เดี๋ยวจะเห็นหมดเลยนะว่าแบบไม่มีที่จอดเลย คือแบบโหดสุดๆ เนี่ยแบบเนี้ย คือแบบโหดมาก พี่จอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปเอง คนเยอะ เราจะให้ของขวัญปีใหม่พี่เขาด้วยการให้ไปเลยทุกคน ห้าดาว เจ็ดสิบบาท
ทางเข้าเลยครับน้ำเหลืองครับที่จอดรถครับ
ไป ขอเข้ามาดูลาดราวก่อนว่าเป็นยังไงคนเยอะมากน้อยแค่ไหนจะยังไง วัดอรุณนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อันนี้อยากรู้ว่าไฟเนี่ยยิงมาจากฝั่งไหน
กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้
อ๋อนี่นี่ทุกคนเขามีสวดมนต์ข้ามปีตรงนี้
ให้มีแต่ความสุขนะให้พบแต่กัลยาณมิตร ให้เจอแต่ครูบาอาจารย์ที่แนะนำในสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามให้พุทธศาสนิกชนมาเยอะเหลือเกินวันนี้
คือกำลังคิดอยู่ว่าตอนที่อยากมาดูพลุดูไฟอ่ะ
อาจจะตกหล่นติดขัดไม่สะดวก
ทำไมเราไม่ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณวะ คือเรามาอยู่ฝั่งเดียวกับวัดอรุณอ่ะ
ก็ต้องขออภัยในนามคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม
แล้วก็ไม่เห็นวิวนี้ดิ
ก็ต้องขออภัย
อุ้ยแต่สวยมากเลยอ่ะ
ห้องน้ำอาจจะไม่เพียงพอเพราะคนมามากก็ต้องขออภัยปีหน้าสัญญาว่าจะมีมากกว่านี้ห้องน้ำร่วมสวดมนต์ในที่มณฑลพิธีหน้าพระพุทธปรางในวันนี้
คนเยอะมากทุกคน
นะเพราะฉะนั้นความเป็นมงคลความเป็นสิริเกิดขึ้นในวันนี้กับพวกเราทุกคนทุกท่านที่บริเวณหน้าวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้
คือกำลังคิดอยู่ว่าจะต้องไปอยู่ตรงไหน
วัดอรุณราชวรารามมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไร่สามงานนะโยม ทำให้พื้นที่วัดอรุณเล็กลงไปเลย หลาย ที่น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆก่อนเที่ยงคืนเที่ยงคืนเสร็จ เราจะมีพลุจุดอยู่บนหัวเรานี่โยมนะ
อืม
ตึมตั้มตึมตั้มอยู่นั่นแหละนะเตรียมโทรศัพท์ไว้ด้วยรับพรปีใหม่ด้วยหลบสะเก็ดระเบิดด้วยนะ
จะมาดูพลุได้มาสวดมนต์ใช่เลย
เยี่ยมพระภิกษุอาพาธน้ำยา
ได้ที่นั่งแล้วทุกคน
แฟบสบู่ล้างพระสงฆ์องค์เณรญาติโยมฝรั่ง
นั่งตรงนี้เลย นั่งกับพื้นทางเดินแบบนี้
มีชีวิตก็หมายความว่ามีการใช้งานอยู่เนี่ย
เราเน้นวิวเราเน้นนั่งใกล้พระเพราะว่าพระเนี่ยอยู่ตรงตรงหน้าเรา
เพราะฉะนั้น
พระเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราอยู่ตรงนี้
วัดอรุณราชวรารามเรา โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชรเมธี
ใกล้มาก แล้วก็ วิววิวพระปราง
ท่านก็ได้ดูแล
วิวพระปราง
ส่วนของโบราณสถาน
จักขุกรณียานกรณีเทวานังสัพพังสุตวาสุปกินหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสงสุปกินหกานังเทวาสาเวสุงอตาปานังเทวานังสัทธังสุตวา
สาม สอง หนึ่ง Oh my god. โห Oh my god. โอ้ สวยมาก โอ้ยมีโดรนด้วยบินโดรนด้วยอ่ะ มีบินโดรนด้วย ดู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  โอ้ สุดๆ Welcome to จบแล้ว ใกล้จะได้ออกจากวัดแล้ว อุ้ยข้างหลังสวยมาก แล้วก็เมื่อกี้ได้น้ำมนต์มา แล้วก็ได้ปฏิทินมาหนึ่งอัน ซึ่งอยากได้อยู่พอดี คือตัดสินใจเลยว่าจะเดินกลับ เพราะว่าทุกคนดูว่ารถมันติดแค่ไหน ติดทุกแยก สี่ฝั่งติดหมด ทุกคนคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ขับแล้ว เออ น่าจะกลับบ้านเลย คือรู้สึกว่าถ้าเราไปขับต่อเนี่ย มันจะไปรถติด เรากลับบ้านไปพักเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกมาว่ากัน จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะขับถึงประมาณอ๋อสี่ทุ่มแล้วค่อยมาวัดตอนห้าทุ่มด้วยซ้ำเออแต่ก็โชคดีว่าที่หยุดเร็ว เพราะว่าเราอ่ะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะในการหาที่จอดรถอ่ะ หาที่จอดรถยากส่วนหนึ่ง แล้วพอถึงวัดเนี่ย กว่าจะหาที่ลงได้อีกก็คือใช้เวลาเลย เพราะว่ากว่าจะเดินเข้าไปคือคนเยอะ แล้วเดินเข้าไปถึงเนี่ย คือเขานั่งกันเต็มพื้นที่หมดแล้วทุกคน คือมันเยอะมาก เยอะแบบเยอะเลย แล้วพอเห็นอยู่ที่ที่หนึ่งเราก็เลยว่าตรงนั้นคือเราถามเขาแล้วเขาไม่มีคนเราก็เลยแบบว่าลงไปเลย แล้วโชคดีมากก็คือ นั่งหน้าพระปรางเลย แล้วก็เอ่ออยู่ใกล้ๆกับพระสงฆ์ด้วยก็คือ สามเก้าสี่เก้าเนี่ยเดินถึงแล้วก็ถือว่าเป็น location ที่ดีมากๆเออถือว่าอืมคุ้มค่าคือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบว่าสวดมนต์นะคือแผนของวันนี้คือไปออกกำลังกายมาขับรถ มาดูพลุเขาดาวแล้วก็ไปขับรถต่อเออ แต่ว่าสวดมนต์ถือว่าเป็นของแถมตอนที่หาข้อมูลอ่ะไม่ได้คิดเรื่องว่าจะสวดมนต์เลยนะเออแต่ว่าลืมนึกไปว่าเรามาวัดได้ยังไงมันก็ต้องมีแล้วเพิ่งจะมาคิดได้เมื่อตอน มาถึงวัดแล้วเรียกว่า ถ้าเราอยากเห็นวิววัดอรุณเราต้องไปที่อื่น เราต้องไปฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ว่าเราอยากเห็นวัดอรุณแล้วเรามาที่วัดอรุณซึ่งเราจะไม่เห็นวิววัด เออเพราะว่าเราอยู่ในตัววัดแต่ว่า ไม่น่าเชื่อว่า สวยกว่าที่คิดเยอะมากประทับใจมากประทับใจแบบประทับใจมากๆ โอ้โห โอ้ my god วัดสวยมากการจัดงานดีมากแล้วพลุคือฉ่ำมากพลุคือฉ่ำแบบโอ้โหเดี๋ยวไปดูในวิดีโอได้เลยเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยคือแบบว่าสุดๆเลยคือประทับใจ มากๆเออถือว่าวันนี้เป็นการแบบ เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากๆเลยรู้สึกแบบอิ่มเอมใจอิ่มใจอิ่มเอมมากทุกคนการเริ่มต้นใหม่ที่ประทับใจแบบนี้รู้สึกว่าเออปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดี นะทุกคนคืออยากไปส่งคนจังเลยเพราะว่าหลายคนก็คงต้องการรถ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองก็จะไม่ไหวแล้วตอนนี้เพราะว่าหิวมากแล้วก็เวียนหัวอ๋อวันนี้คือทั้งวันไงเออทั้งวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถติดด้วยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานแล้วก็ไปพักผ่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนกลับมาวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวานกลับเลยไม่ได้แบบว่ารับผู้โดยสารต่อเออแล้วก็อ่ะวันนี้มาทำภารกิจกันต่อทุกคนเพราะว่าภารกิจยังไม่จบมันยังต่อเนื่องถึงวันนี้ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่เราขับไปเนี่ยได้ประมาณ สองพันหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็เก็บเพชรได้ไปอีกอ่อแปดสิบเอ็ด เม็ดเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะต้องมาเก็บเพิ่มเราคิดว่าอาจจะจบที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต่พยายามอยากจะทำให้ได้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทุกคนเพราะว่าจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอ๋อยอด incentive ต่างกันประมาณแบบคูณสองกว่าๆเลยอะเออต่างกันเยอะเลยก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าจะทันเวลาไหมเบรกน้อยหรืออาจจะไม่เบรกเลยเออเพราะว่าเดี๋ยวเก็บให้ครบแล้วก็เดี๋ยวพอหมดเวลาแล้วค่อยพักทีเดียวเลยแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าว่าขับรถข้ามปีเป็นยังไงกันบ้างประสบการณ์แล้วก็คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงมามาครับมาครับมาครับมาสรุปกันดีกว่าทุกคนบทสรุปของการขับรถข้ามปีเป็น driver ข้ามปีเป็นยังไงกันบ้างทุกคนจากเมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยมันมันลากยาวประมาณสองวันเกือบสองวันก็คือจริงๆแล้วอะเราเริ่มเมื่อวานอ๋อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยช่วงบ่ายแล้วก็ไปจบช่วงประมาณแบบสามทุ่มกว่าแล้วก็ไปเขาน์ดาวน์ต่อแล้วก็อ๋อมาเริ่มใหม่อีกทีนึงก็คือวันที่หนึ่งก็คือช่วงบ่ายเหมือนกันแล้วก็จบประมาณสามทุ่มเป็นการขับรถข้ามปีที่ สนุกนะทุกคนแต่ว่าจะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังการที่ออกไปขับรถช่วงสองวันนี้เนี่ยมันมีเอ่ออะไรที่น่าสนใจแบบเยอะมากที่เห็นได้แบบอย่างชัดเจนตัว Incentive ของทาง Grab เนี่ยช่วงขึ้นปีใหม่เนี่ยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งเนี่ยมันเป็น Incentive ที่แบบคาบเกี่ยวกันของทั้งสองวันแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะทุกคนถ้าได้ Incentive เออถ้าออกไปขับขับเยอะๆตามที่เขากำหนดไว้อะจะบอกเลยว่าคุ้มมากๆในช่วงระยะเวลานี้สำหรับการขับของทั้งสองวันเนี่ยวันละประมาณแปดชั่วโมงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยเราขับไปทั้งหมดสิบสองเที่ยวได้เงินมาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เกือบ สองพันสองร้อย แล้วก็เพชรเนี่ยได้ไปทั้งหมดแปดสิบเอ็ดเม็ดทุกคนส่วนวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราขับไปทั้งหมดสิบแปดเที่ยวทุกคนแล้วก็ได้เงินมาประมาณทั้งหมด สามพันสี่ร้อย ทุกคนสองวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าต่างกันตั้งหกเที่ยวเนี่ยในระยะเวลาที่เท่ากันแล้วก็เพชรเนี่ยเก็บได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองเม็ดทุกคนมันจะได้ incentive อยู่ที่ประมาณเอ่ออีกประมาณแปดร้อยเออฉะนั้นแปดร้อยเนี่ยมันรวมกับอีก สามพันสองร้อย ก็คือประมาณ สี่พัน ทุกคนที่ที่ผมขับมาทั้งหมดเนี่ยจะได้เงินอยู่ประมาณอ๋อ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยอืมถ้าขยันขยันหน่อยอึดๆหน่อยอ่ะผมว่านะ incentive เจ็ดพัน เนี่ยไม่ยากจนเกินไปแล้วก็จะมาเก็บ incentive ของวันที่หนึ่งอีกประมาณอีก สองพันห้าร้อย ผมก็คิดว่าไม่ยากเหมือนกันอืมเพราะว่าช่วงวันสองวันนี้ความต้องการการใช้รถการเดินทางเนี่ยมีเป็นจำนวนมากมากอย่างมหาศาลเราจะได้การยิงงานที่ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเอ่อให้ระยะเวลาในการเก็บเพชรเนี่ยอันเนี้ยขับอย่างเดียวอ่ะก็ได้เพชรทั้งวันเลยถ้าอึดๆหน่อยออกมาขับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ยาวจนถึงกลางคืนข้ามวันไปอีกวันหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นช่วงเทศกาลแบบเนี้ยอึดๆหน่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปพักหลังหลังปีใหม่อะไรเงี้ยผมว่าเป็นไปได้นะ สองหมื่น อ่ะจริงๆเออยังไงก็ได้เพราะว่ามันมี incentive ที่แบบว่าค่อนข้างจูงใจมากๆคือเมื่อวานน่ะ เจ็ดพัน แล้วก็วันนี้อีก สองพันห้าร้อย คือค่า incentive ก็หมื่นหนึ่งแล้วทุกคนแล้วก็ยังไม่รวมค่ารอบค่าเที่ยวในแต่ละครั้งอีกผมว่าคืนข้ามปีได้แน่นอนกับการขับ Grab อ่ะมาเล่าความแตกต่างของวันที่สามสิบเอ็ดธันวากับหนึ่งมกราที่เกิดขึ้นว่าที่เราไปประสบพบเจอมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคนที่กดงานมาผมอ่ะได้ไปเอ่อไอคอนสยามประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะทุกคนไม่ได้ไปโซนฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เลยแล้วก็ไม่ได้ไปโซนฝั่งเอเชียทีคเลยมีการตกลงกับผู้โดยสารก่อนที่จะไปรับเขาอย่างชัดเจนว่าโอเคเราจะไม่ได้ไปส่งถึงข้างในนะเราจะส่งถึงแค่บริเวณข้างนอกแล้วให้เขาเดินไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินไปประมาณอ๋อไม่เกินห้าร้อยเมตรหรือว่าไม่เกินห้านาทีทุกคนผู้โดยสารทุกคนเนี่ยอ๋อโอเคแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งสิ่งนี้เพราะว่าเขายังหลายคนก็บอกว่าเออเขารู้สึกว่าเขาเดินดีกว่าเพราะว่าถ้านั่งอยู่รถก็เสียเวลาด้วยข้างนอกเนี่ยส่วนอื่นๆเนี่ยรถไม่ติดเลยมันจะวิ่งฉลิวแบบวิ่งแบบได้เร็วมากแต่ว่าคนเขาก็จะไปในสถานที่ที่เขามีการจัดงานไงฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับจำนวนระยะเวลาที่จะต้องใช้ไปเราเลยมองว่ากลายเป็นรถติดแล้วพอวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมทุกคนเหมือนหนังคนละม้วนเลยทุกคนจะบอกเลยว่า วันนี้อ่ะคือ รถโล่งทุกจุดในกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นอโศก จะเป็นเอ่อโซนเซ็นทรัลเวิลด์โซนราชประสงค์ จะเป็นโซนสีลม จะเป็นโซนอ๋อที่ไปฝั่งแถวไอคอนสยาม หรือว่าเอเชียทีคเมืองเงียบมาก เงียบเหมือนเมื่อวานไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาก่อน หรือว่าทุกคนน่ะคือแบบว่าสลบไสลกันอยู่ วันนี้รับหลายคนมากเลย ส่วนใหญ่อะเป็นฝรั่งด้วย จะบอกว่าทุกคนเราอะมีความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็ปลื้มปิติมาก ฝรั่งทุกคนที่เราได้คุยด้วยวันนี้เนี่ยทุกคนแบบว่าประทับใจการจัดงานเขาดาวมากทุกคน ซึ่งพอเขาขึ้นรถมาเขาบอกว่า see you again Bangkok เขาไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเอ่อจัดได้ดีขนาดนี้แล้วก็แบบว่าสวยงามขนาดนี้ เออ แล้วก็มีคนนึงผมไปรับเขา เขาเป็นเออเป็น Danish เออเป็นมาจากเดนมาร์กเขาอะไปมาหลายที่ทั่วโลกคู่คู่นี้เขาไปไอคอนสยามมาเขาบอกว่าเขาอะไม่เคยเห็นที่ไหนอะจัดเอ่อแบบงานเขาดาวแล้วก็มีแบบ firework อะหรือแบบหรือพลุอะที่อลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าประทับใจเมืองไทยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีก See you again Bangkok ในฐานะที่เราเป็นคนไทยใช่ปะแล้วเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาแล้วก็ภูมิใจเออภูมิใจใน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 การจัดงานรู้สึกว่าดีใจที่เออเขาชอบเมืองไทยเขาชอบอ๋อกรุงเทพอะไรแบบนี้เนาะในระหว่างทางที่ขับไปในหลาย ๆ ที่อ่ะส่วนใหญ่ผมจะถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเพื่อแบบเอ่อบางคนเขาอยากไปอะไรเงี้ยผมจะได้แบบว่ามีข้อมูลให้เขาแล้วก็เปิดคลิปให้เขาดูเออซึ่งแบบบางคนอยากไปสะพานตากสิน ซึ่งตอนหกโมงอ่ะก็ไม่มีที่ยืนแล้วทุกคนมีฝรั่งคนนึงอยากไปสะพานตากสินเพราะว่าถ้าสะพานตากสินนะมันจะเห็นอ๋อทั้งฝั่งเอเชียทีคเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นไอคอนสยามมันจะคุ้มค่ามากๆ พอเขาเห็นคลิปแล้วเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปที่อื่นแล้ว ซึ่งมันเป็นเวลาประมาณสามทุ่มมันจะเหลือเวลาอีกประมาณสามชั่วโมง คือผมก็เลยแนะนำเขาว่าทานข้าวมาหรือยังคุณเข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณแบบว่าเรียบร้อยทุกอย่างมาแล้วอ่ะก็จะแนะนำว่าให้รอไปเลย ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็ผมก็บอกว่าไอคอนสยามมาเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดในการจัดเขาดาวน์แล้วก็จะมีพลุที่แบบว่าอลังการที่สุดในในกรุงเทพแล้วล่ะเออแล้วก็อยู่จะได้เห็นฝั่งตัวเอเชียทีคด้วยก็คือเห็นไปเลยทั้งสองฝั่ง See you again Bangkok เหตุผลอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงเลือกขับ Grab ก็คือเราอะเอ่อเปรียบเทียบ Incentive สองค่ายก็คือ Bolt กับ Grab ใช่ไหมว่าในช่วงแบบสามเอ็ด หนึ่งเนี่ยมันมีอะไรที่ดึงดูดใจในการที่จะแบบว่าเอ่อให้ออกมาขับบ้าง ซึ่งเราเห็นของ Bolt เนี่ยมันมันไม่ค่อยน่าสนใจแต่ของ Grab เนี่ยมันมันเป็น Incentive ที่ควบ สอง วัน แล้วก็ตัว Incentive เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันได้เยอะกว่าช่วงเวลาปกติ มาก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 ๆแล้วก็ระยะเวลาการแจกเพชรเนี่ยมันจะเยอะกว่าเวลาปกติด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเยอะมากๆที่จะได้ incentive ในตรงของตรงนี้ คิดว่าถ้าเราขับต่อเมื่อวานอ่ะ สามพัน กว่า สี่พัน เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยที่จะได้เก็บ incentive เพิ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เพิ่มแน่นอน ฉะนั้นถึงบอกไงว่า หมื่นห้าพัน สองหมื่น ยังไงก็ได้ทุกคนถ้าขยันขยันอึดๆหน่อย พูดถึงเฉพาะฝั่งรายได้เรามาดูถึงฝั่งค่าใช้จ่ายกันบ้าง ระยะทางในการขับรถไปทั้งหมด สอง วันนะทุกคนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรทุกคน โดยที่เมื่อวานน่ะจบที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ วันนี้ก็จบอีก สองร้อยยี่สิบ เป็น สี่ร้อยสี่สิบ พอดีโอ้พอดีเป๊ะเลยทุกคนวันละ สองร้อยยี่สิบ วันละ แปด ชั่วโมงเท่ากัน แล้วก็ระยะทางเท่ากันเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเป๊ะขนาดนี้ อ้ายาวมากเลยใช่ไหมทุกคน จะบอกเลยว่าเอ่อการขับรถเป็น driver เนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจ แล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสียลองไปศึกษากันดูนะทุกคนสำหรับคลิปอื่นๆเนี่ยก็ลองไปกดดูได้ Driver The Series นะทุกคนจะบอกเลยว่ามันมีตั้งแต่ อี พี ที่เราเก็บการขับรถตลอด หนึ่ง เดือนเป็นยังไงบ้าง มีการสรุปค่าใช้จ่าย สรุปรายได้ต่อเดือนเป็นยังไง การเปรียบเทียบกันระหว่าง Grab กับ Bolt ในแต่ละวันว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ายไหนมีข้อดี ค่ายไหนมีข้อเสียยังไง ใครที่มองว่าจะเป็นอาชีพหลักได้ไหม หรือจะมองเป็นอาชีพเสริม ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมดู แล้วก็อาจจะดูคลิปประกอบการตัดสินใจก็ได้ คือจริงๆอาจจะบอกเลยว่ารู้สึกดีมากว่าข้อมูลของเราอ่ะอ๋ออาจจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน หรือว่าจะพอมีอ๋อส่วนใดที่พอจะเป็นประโยชน์ได้บ้างเนี่ย ให้ตรงเนี้ยได้มีโอกาสที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นตัวงานหลัก หรือว่าจะเป็นตัวงานเสริม ก็คืออยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยอ๋อพึ่งพาตัวเองนะ อัตตาหิอัตโนนาโถ แล้วเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังด้วยว่าใครก็ตามจะมาช่วยเหลือเรา เราเนี่ยแหละเป็นที่พึ่งของเราเอง จังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหตุปัจจัยต่างๆ เมื่อไหร่ที่มันถึงพร้อม ก็จะได้ในสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ทำไว้ อืม และนี่ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วทุกคน จะบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ Driver The Series แล้วทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย ถ้าออกไปขับในแต่ละวันแต่ละโอกาสเนี่ย น่าจะไม่ได้มีอะไรแบบใหม่ๆมาอัปเดต แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะเข้ารูปปกติได้แล้วทุกคน ก็เลยคิดว่า Driver The Series เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็น episode สุดท้ายที่จะมารีวิวกันแล้วทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้เลยทุกคน แต่ว่าในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ย ก็รอติดตามกันได้ว่าจะมีอะไรอ่ะมารีวิว แล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆอะไรที่น่าสนใจก็ฝากติดตามกับช่อง KufKolf ด้วยนะทุกคน แต่จะบอกว่าถ้าลูกค้าเข้า ก็ทำต่อได้นะ เติมน้ำมันอะไรยังไง จะรับบีฟแบบไหน จะอยากให้ทำอะไรยังไง กินอะไรในรถทำได้ ถ้าลูกค้าเข้าทำต่อได้เลย ฝาก KufKolf Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย สามารถแบบว่า brief ได้เลยว่าจะทำอะไรยังไงชอบแบบไหนอะไรยังไง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามการคอมเมนต์อะไรต่างๆ การพูดคุยการแชร์ประสบการณ์อะไรร่วมกันในตลอดที่ผ่านมาเลยทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การสนับสนุน แต่ว่ามันยังไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะทุกคนสำหรับช่อง KufKolf ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ อะไรออกมาอีกมากมาย อยากให้ติดตามกันอืมแล้วก็ฝากสนับสนุนกันด้วยในคอนเทนต์อื่นๆ ทั้งฝั่งที่เป็นผู้ชม แล้วก็ฝั่งที่เป็นฝั่งลูกค้าฝั่ง partner ต่างๆ สามารถติดต่องานได้เลยนะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดให้ว่าให้ติดต่อจากทางไหน ให้ติดต่อทางไหนได้บ้างทุกคน วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย